สาวผู้พานจะพาคุณอันไปดื่มสตาร์บัคนี่ทุกแก้วยี่สิบบาท คุณเลือกเอาเลย คุณอยากกินอันไหน เป็นไงสตาร์บัคสมใจไง
อุ๊ยฝั่งนี้ทำไมสวยจังเลยครับสาวพาน
โอ้โห
โอ้เป็นถ้ำที่กว้างมากเนาะ
ใช่ค่ะ สวยแบบ สวยเนอะคุณสวยจริง
สวยอะใช่สวยอลังการมากๆครับ
สวัสดีตอนเช้าที่สดใสค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอัน
สวัสดีครับ
เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่หมวดทางหลวงสวนผึ้งค่ะ
ใช่ครับเมื่อคืนเราก็มาจอดกางเต็นท์นอนที่นี่ครับผมที่นี่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะผมก็คือกางเต็นท์ฟรีนะครับนอนฟรีมีห้องน้ำมีไฟให้ครับแล้วก็ประมาณสี่ทุ่มเขาก็จะปิดประตูนะครับผมทำให้สถานที่เองเนี่ยไม่มีคนเข้าออกแบบพลุกพล่านนะสาวพานก็เลยปลอดภัยมากครับที่นี่แต่มานอนนี่ก็สองคืนแล้วนะ
ใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาพร้อมกับเราเมื่อวานเนาะเขาก็ไปกันหมดแล้วเหลือแค่เราเป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะ
ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะดิ่งตรงไปที่อำเภอจอมบึงนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปหาร้านซักแห้ง
<laughs> นูนของของเราเนาะเมื่อคืนเราก็กางเต็นท์อยู่จุดนู้นค่ะ พอดีมันแดดเนาะเราก็เลยเก็บของย้ายรถมาอยู่ร่มตรงนี้ เราก็จะเดินทางแล้วค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ดริฟกาแฟกันค่ะ สาวผู้พานจะพาคุณอันไปดื่มสตาร์บัคแก้วละยี่สิบ
หมดแรงเลย
ทำไมอ่ะคุณ
ตอนนี้เราก็เก็บของไปที่เรียบร้อยครับนี่ของเราเต็มเหมือนเดิมครับผมก็นี่แหละครับรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยครับผมรถเป็นทุกอย่างครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งครัวนะครับผมเป็นยานพาหนะเนาะก็คือรถนอนนี่น่ะไม่ว่ารถรุ่นไหนก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะรถเก๋งเขาก็จะมีวิธีทำนะผมรถกระบะก็มีครับผมเนี่ยเหมือนด้านหลังเราเป็นรถกระบะตู้ทึบครับผมเขาก็ทำเป็นที่นอนที่อะไรได้พี่เขาก็มาอาบน้ำใช่ไหมครับไปเราเดินทางครับสาวพาน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่อำเภอจอมบึงนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับผม อยู่ไม่ไกลกันนะจากสวนผึ้งนะครับ ที่เราจะไปจอมบึงก็คือ อ่า ที่จอมบึงมีทุกอย่างเนาะ เราเคลียร์ผ้าเคลียร์อะไรเสร็จที่จอมบึงแล้วก็จะตรงเข้าไปที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ ก็อยู่ไม่ไกลกัน อำเภอจอมบึงเหมือนเป็นแบบใจกลางเลยนะ ถ้ามาถึงจอมบึงแล้วก็คือเราจะไปอำเภอไหนก็ มันใกล้ทุกที่เลยครับผม บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ระหว่างทางไปก็แห้งแล้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูแล้งนะ ใบไม้นะครับ กำลังผลัดเปลี่ยนเนาะ กำลังหล่นกำลังอะไรนะครับผม ถ้ามาในช่วงฤดูฝนผมว่าน่าจะเขียวสวยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้จุดซักผ้าไปที่เรียบร้อยครับ นี่ซักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ซักด้วยแล้วก็อบแห้งด้วยนะครับ
เสื้อผ้าเราก็กำลังปั่นเนาะไปะคุณอัน
หืม
สาวผู้พันจะพาไปกินสตาร์บัค
สตาร์บัคเหรอป่ะ
ใช่ นี่ค่ะตรงนี้เลยแก้วละยี่สิบ
ฮะ เอ้า
โอ้โห
จริงๆเหรอสาวพัน
ใกล้ๆเองใช่ใช่
ฮะ
จริงๆสิ นี่ทุกแก้วยี่สิบบาทคุณเลือกเอาเลยคุณอยากกินอันไหนเป็นยังไงล่ะ ตรงข้ามกับร้านซักผ้าเราเลยนะนี่
ชาเขียว
เลือกเมนูเลย
เอาชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
ไข่มุกใส่ไหมคุณใส่ค่ะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
ซาลาเปา
ตรงนั้นทำอร่อยด้วยถูกด้วย
เป็นยังไงอร่อยไหม
อืม อืม อร่อยครับ
เป็นไงสตาร์บัคสมใจไง
ในระหว่างที่รอซักผ้านะครับเราก็ไปซื้อกาแฟเนาะแล้วก็ซื้อลูกชิ้นนะครับ
เรื่องอะไรลูก
วันนี้ลูกละยี่สิบเหรอครับ
จ้าลูกหวาน
หวานเหรอ
หวานนี่มีชิมด้วยเนาะ ยี่สิบบาทยายขาย
อาสาวพันชิมด้วยหวานไหม เป็นไง
อืมหวาน
<laughs> หวานใช่ไหม
หวานค่ะ
โอเค
อืม
โอ้ ลูกละยี่สิบปลูกเองนะครับในปลูกในบ้านนี้เหรอ
จ้าของที่บ้านเขาปลูกเองของหลาน เขาปลูกเองอยู่แม่กลอง
เลือกยังไงอ่ะ
แล้วแต่หนู
เลือกไม่เป็นนะครับ
ได้
เอารูปหนึ่งก็ได้ครับไม่ใส่ถุงก็ได้ครับ
ก็ว่าลูก เอาลูกเดียวใช่ไหม
ไม่ใส่ถุง ครับรูปหนึ่ง
ได้จ้ะลูกจ้ะ
คุณเอาอะไรเนี่ย
แล้วก็ ข้าวปูอัดสาวพาน
ปูอัดปูอัดเหลืออยู่ไหมลูก
อุ้ยสาวพานน่าอร่อยจังเลย
อุ้ยเจาะไม่ได้แล้วคุณ
จับไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กินนะ
โอ้
อะไรกัน <laughs> เป็นไงสาวพาน เป็นไงอร่อยไหม
ไม่รู้รสชาติเดี๋ยวชิมอีกก่อน
ไหนมาชิมให้
<laughs> อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยมาก
มานี่มีครบเลยเนาะ
ใช่
ครบทุกอย่างฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดแล้วครับผมมีร้านค้าร้านขายอุ้ยมี กับข้าวด้วยนะสาวพานอาหารตามทรงอาหารตามสั่งนะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถเข้าไปที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผม ก็ไม่ไกลกันนะสาวพาน
เนาะแป๊บเดียวเนาะ
ใช่แป๊บเดียวครับประมาณ ยี่สามสิบกิโลอ่ะจาก
อืม
จากจุดที่เราอยู่ ตรงร้านซักรีดนะครับไม่ใช่ซักรีดสิซักแห้งเนาะ <laughs> ที่ช้าก็คือเราอบไปแล้วครั้งหนึ่ง กางเกงยีนเนี่ยมันไม่แห้งนะครับเราก็เลยอบซ้ำนะครับ เราไม่รู้ว่าแบบต้องให้เครื่องมันยังไม่หยุดเราถึงแบบเพิ่มเวลาเนาะอันนี้เรารอให้เครื่องหยุดแล้วเพิ่มเวลามันก็เลยต้องต่อเวลาไปยาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ตอนนี้เป็นทุ่งข้าวเลยนะ ช่วงทำนาน่าจะเขียวเลยเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะ
เราขับรถนะครับมาถึงวัดถ้ำน้ำ <laughs> ตรงนี้เป็นทางเข้านะสาวพาน จะมีลิงเต็มเลยนะครับ
อืม
ก็คือเราเราไปไหนก็มีแต่คนแนะนำมาที่วัดถ้ำน้ำเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยตั้งใจตรงมาที่วัดถ้ำน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเข้าไปตัวอ่าตัวเมืองราชบุรีเลยเนี่ยแล้วเราโค้งกลับมามันจะยากไงครับ
อืม
เพราะมันอยู่คนละทางอย่างนี้นะก็เลยเอ้า มานี่ก่อนเลย โอ้ลิงเยอะนะข้างหน้านู้นก็มีครับสองพัน
มีเป็นจุดเป็นจุดเนาะ
ใช่
น่าจะอยู่ตามที่เขาให้อาหารน่ะคุณ
โอ้โหนี่ไง
อือหือ
ยินดีต้อนรับ วัดถ้ำน้ำ เราก็มาถึงวัดถ้ำน้ำแล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ ก็นักท่องเที่ยวจะน้อยนะครับผม
ใช่ค่ะ คุณดูภูเขาลูกนี้
โอ้โห
<chuckles> มัน
คือตรงเนี้ยเป็นหน้าผาขึ้นแบบสูงเลยนะครับผม
สูงมากเลยนะ
โอ้โห ปีนไม่ได้เลยเนาะเสาพานเนาะ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
คือแบบมันชันขึ้นแบบชันมากๆครับ แล้วก็หินมันเป็นคมด้วยนะ
ต้องใช้ลวดสลิงนะคุณ
เนาะ
โหน <chuckles>
ต้องค่อยๆใช่ ต้องปีนเขาขึ้นเหมือนเขาอะเสาพาน
ใช่ค่ะ
ไป เราไปเข้าถ้ำน้ำเนี่ย ถ้ำน้ำอยู่ตรงนี้ครับผม ทางเข้าชมถ้ำน้ำนะครับ
ถ้ำอยู่ทางนี้
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แต่เราต้องเข้าจุดนี้
อ๋ออ๋อ น่าจะเข้าตรงนั้นน่ะเสาพาน
ค่ะ
ตรงนั้นแล้วก็ลงไปด้านล่างเงี้ยครับผม
น่าจะใช่
อืม
ข้าวจ้า
มีค่าเข้าชมไหมครับ
ไม่มีค่ะแค่ให้เปลี่ยนดอกไม้ถ้วยค่าไฟวัดแค่นั้นเอง
อ๋อไม่มี อ๋อ ไม่มีค่าเข้าชมนะครับผม ก็ร่วมทำบุญตามศรัทธานะครับผม นี่ ถ้ำลึกไหมครับ
ข้างในเดินประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค
ถือว่าไม่ไม่ลึกไม่ไกลเท่าไหร่
ครับผม ก็ธูปเดี๋ยวจุดตรงหน้าถ้ำนะครับผม แล้วก็ดอกไม้ไหว้พระที่ในถ้ำ
ค่ะ นี่ไงคุณ
อืม
เที่ยวชมถ้ำ
มีแปดห้องเลยนะ
แต่ละจุด <chuckles>
โอ้โห นี่ครับ วัดถ้ำน้ำ
<chuckles> มาหาเพื่อน <chuckles>
<laughs> เดินมานี้เย็นเนาะสาววานเนาะ
เย็นเลยนะ
โอ้โห เย็นแบบเย็นเหมือนเปิดแอร์เลยนะ
เย็น ใช่
ไม่ใช่เย็นกว่าแอร์ในรถเราอีกเหรอ
เนาะ
<laughs> โอ้โห ข้างล่างมีน้ำครับ
แต่เราไปไหว้พระ
ถึงว่าลมเย็นมาก
ทางเข้าตรงนี้เนาะ
ใช่
โนสุขังพลัง ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริ สนิจจังวุธาปจายโน
โอ้โหเย็นมากครับ
จัตตา
อ๋อเรารู้ว่า
อืม
โรธรรมา
พระท่านมานั่งสวดอยู่ข้างล่าง
วัฏันติ
ใช
อ๋อเป็น
อายุ
่
เครื่องแบบนี้เนาะเครื่อง
วันโน สุ
ค่ะ
เสียงเสียงซีนะครับ
ขังพลัง
อืม เราต้องเสี่ยงยังไงเหรอคุณ
อ๋อ
เอาเหรียญเหรอ
น่าจะกดตรงนี้หรือเปล่า
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
ไม่รู้อ่ะ
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายอายุวันโนสุขังพลัง
<laughs>
ปลา
วิสาวานในน้ำมีปลาด้วยครับ
อือหือ
น่ะเห็นไหมหัวมันน่ะ
โอ้โห สวยนะนี่
ใช่มัน แบบคลาสสิกดีเนาะแบบประดับตกแต่งไฟแล้วมันแบบดูมีมนต์ขลังขึ้นเนาะสาวพันเนาะ
ใช่
เนี่ยตัวนี้จะเป็นอีกห้องโถงหนึ่งครับ
อ๋อ
ริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน
เย็นมากเนาะถ้ำน่าจะทะลุนะครับผมคือมีอากาศเย็นนะครับพัดมาตลอดเลยนะ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร ขอญาติโยมจงตั้งใจรับ
ดูจากร่องรอยเสาพันในช่วงฤดูฝนน่าจะมีน้ำเยอะกว่านี้เนาะ
เนาะ
ตรงเนี้ยน้ำกำลังแห้งลงไปครับ
อืม
อุ้ย
มีปลานะคุณ
<laughs> ตกใจ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
โอ้
อภิวาทนาสีริส
อันนี้เป็นวังพญานาคครับเฮ้ยฝั่งนี้ทำไมสวยจังเลยครับสาวพัน
โอ้โห
โอ้เป็นถ้ำที่กว้างมากเนาะ
ใช่ค่ะ สวยแบบอืมสวยเนอะคุณสวยจริง
โอ้โห สวยอะใช่สวยอลังการมากๆครับ โอ้โห กว้างมากเลยเนาะ กว้างแบบกว้างกว้างนะครับ โอ้โห สาวผู้พัน นึกว่าจะเล็กๆนะครับผม กว้างมาก <laughs> เดินตั้งนานยังไม่ทั่วอยู่นะครับ โอ้โห
สามร้อยเมตรนี่ไม่ใช่แล้วคุณ
<laughs> แบบถ้าเดินตรงออกจากถ้ำเลยหรือเปล่าถึงว่า สามร้อย เมตรเนาะ แต่เนี่ยมีทางเดินแบบโค้งไปโค้งมาเนาะ
ซอกแซกเนาะ
ถ้าใครมาเที่ยวที่ราชบุรีนะผมก็แวะเข้ามาชมถ้ำได้นะครับผม
ใช่
ก็คือถ้ำน้ำก็เป็นถ้ำที่กว้างมากนะครับ ไม่ใช่ถ้ำแคบเนาะ คนที่แบบไม่ชอบที่แคบก็สามารถมาได้ครับ เนี่ยมันกว้างแล้วก็โล่งครับผม แล้วก็เย็นนะ อากาศถ่ายเทดีมากครับผม แต่ก็อาจจะมีกลิ่นของขี้ค้างคาวบ้างนะครับ
กินช่วงเข้าถ้ำแรกๆค่ะ
ใช่ มันจะอยู่ตรงปากถ้ำไง
ค่ะ แต่ด้านในนี้ไม่มีเลยกลิ่นค้างคาว
ใช่ เออ อากาศดีมาก เหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยเนาะ
เนาะ
ข้างนอกนี่ร้อนร้อนนะครับ สาวพานจะพาไปไหนเนี่ย
ก็ไปให้สุดเลย
อ๋อ โอ้ ตรงนี้เป็นหินย้อยครับ
อืม
อ๋อ ตรงนี้คือสุดทางอะนะสาวพาน
เดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะ
โอ้ แต่ก็ยังมีทางไปเรื่อยๆครับ แต่มันจะเป็นขี้ตมนะครับผม ด้านล่างนะ นี่ นะครับ ทางลึกไปนู่นเลยนะครับผม เป็นช่องทางที่น้ำไหลออกมาครับ เสาหินนะ ที่อยู่ตรงกลางถ้ำนะครับ สวยเลยเสาพันมุมนี้นะ
สวยมาก อลังการมากจริงๆค่ะ
โอ้โฮตรงนี้สูงมากครับหมู่บ้าน โอ้โฮ นะครับคือจะเป็นแบบ มันแบบเป็นถ้ำที่สูงขึ้นแบบสูงมากเลยครับนู่นเลยนะ
โอ้โห
แต่ห้องนี้จะมีคิ้งคาวนะที่พื้นนะครับผม ตรงนี้จะอีกถ้ำหนึ่งครับผมถ้ำพญานาค นันทนาโค โอ้โฮ อุ๊ยนี่ไงเสาพระนี่ เห็นข้างบนเนี่ยรูปร่างรูปทรงคล้ายๆพญานาคเนี่ย
อืม
โอ้โฮหินนี่คือเกิดจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดินนะครับ ก็เมื่อก่อนอาจจะมีแบบ ธารน้ำใต้ดินนะครับผมที่ไหลมานะครับ หินเนี่ยเป็นหินปูนครับผมมันก็จะมีเกลือมีอะไรละลายค่อยๆละลายไปนะ รูปทรงก็เลยแบบเนี้ยครับ แปลกหูแปลกตานะครับผม โอ้โฮ
พอเราเดินออกมาจากถ้ำน้ำคือ คนละโลกเลยนะ
แตกต่างมากเนาะ
ใช่
โอ้โฮ
ข้างนอกคือร้อนมากค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกมาจากวัดถ้ำน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็วัดถ้ำน้ำนะครับห่างจากอำเภอจอมบึงเนาะที่เราไปซักผ้านะครับประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับผม ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะสาวพันธ์เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถนนเขาก็แบบเขาเรียกว่าตรงเนาะไม่แบบได้คดได้เคี้ยวนะครับผม แล้วก็วัดถ้ำน้ำนะครับผมอยู่ที่ตำบล นาแก้วนะครับอำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีครับผม หลังจากนี้เราก็จะเดินทางนะครับไปต่อที่อุทยานเขาหินงูครับผมห่างจากวัดถ้ำน้ำนะครับประมาณเท่าไหร่สาววัน
สิบเก้ากิโลค่ะ
สิบเก้า กิโลนะครับผมหลังจากที่เราไป เขางูเสร็จเนาะเราก็จะเลยเข้าไปที่ตัวจังหวัดราชบุรีนะครับผม ก็มันกลัวยาวเนาะคลิปนี้เราก็เลยจะตัดปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะ
<chuckles>
สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนนะขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ